นี่ครับท่านผู้ชม ไมค์สายที่เราซื้อมานะครับเราตัดนี่ออกนะครับ นี่ตัวพี่มันนะครับสวยงามครับ เจ้าตัวน้องมันคือตัวนี้ครับ เสร็จแล้วผมจะเอาเจ้าตัวพี่นี่มันเสียบเข้าก้นนี่นะครับ เพื่อมาทดสอบใช้ไมค์กันครับว่าใช้ได้เป็นยังไงเสียงดีไหมครับ เอาละครับนี่คือเป็นเสียงของ เจ้าตัวพี่มันนะครับ มาตรฐานมันแต่เราตัดก้นมันออกครับ เราจะใส่ตัวหนีบ แบบนี้ตัวนี้เขามาให้มาอยู่แล้วครับ อันเดียวในโลกครับแต่ตัวนี้ไหมครับอันเดียวในโลก <laughs> ตัวนี้อันเดียวในโลก มันมีแล้วครับ มาเอาหนีบในเดียเอาหนีบตรงนี้ก็ได้ หนีบตรงนี้ครับอันเดียวในโลก ทีนี้เจ้าตัวนี้ที่เราผลิตขึ้นมาใหม่นะครับ เอาไมโครโฟนเจ้าตัวน้องเขามาเนี่ยครับ เรายังไม่มีตัวหนีบครับเราหาตัวหนีบยังไม่ได้ นะครับตัวนี้ยังหาตัวหนีบไม่ได้ใส่หนีบตัวนี้นะครับแต่เราก็ จะใช้ตัวนี้แหละครับ ปากกาเนี่ยแหละครับปากกาเก่าเนี่ยนะ เรามาดูกันครับเราก็จะมา เอาอะไรดี มาแทงเจ้าตัวนี้ออกครับ แทงเจ้าตัวนี้ออกเสร็จแล้วก็ออกหมดเลย เจ้าสปริงนี่เก็บไว้ครับประโยชน์เยอะแล้วครับนี่ครับสปริงพวกนี้นะครับ เราเก็บไว้ครับไว้เล่นครับ อันนี้มันการเก็บไว้เล่นครับ เดี๋ยวใช้ประโยชน์ เราแทงออกแล้วทีนี้เราจะ เอาจากตัวนี้มาติดอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่อย่างนี้นะครับใส่อย่างนี้เราทำยังไงครับ เรามาลองกันดูครับ เราถ้าพันเทปพันกาวได้ไหม แบบนี้ถ้าเทปพันกาวนี่มันก็จะติดตัวนี้ มันจะแข็งไม่ได้ เอาสายเทปบนไทยใส่ได้ไหมใช้สายบนไทยเล็กๆไม่มีเกะกะ ไม่งามตา เราทดลองดู เราจะใส่ตรงนี้ก็ไม่ได้ทดลองดู ว่าเราจะทำอย่างไรเราลองสอดดู สอดเอาสายเข้าไปดูว่ามัน work ไหม ใส่เข้าไปอัดเข้าไปดิ อัดเข้าไป work ไหม work ไหม ใช้ได้ไหม เอาสายนี้ไว้ด้านหลังหน่อยเนาะ เดี๋ยว เอาให้ไว้ด้านหลัง นั้นไปด้านหน้าเนาะ เอาลองกันดู เอาสายนี้ไว้ด้านหลังเนาะ เดี๋ยวเอา ลองดู สายหักไหมไม่หักครับมันอ่อน หักก็ไม่เป็นไร <laughs> มุดเข้าไปเลย มุดเข้าไป แทงเข้าไป เสียบอย่างนี้เดี๋ยวนะ เราเสียบอย่างนี้อันนี้ต้องอยู่ด้านหลัง นี่ต้องอยู่ด้านหน้าใช่ไหม แทงเข้าไป แทงเข้าไป โอ้ท่านผู้ชมโอเคเลยครับแบบนี้ นี่ครับ เสียบเข้าไปแต่เราต้องระมัดระวังหน่อยครับ เสร็จแล้วเราก็ เสียบเหมือนเสียบปากกานี่แหละครับ คงไม่หลุดหรอกเพราะมันลงมายาวครับ <laughs> เราเสียบอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็พูดได้เลยครับ แบบนี้พูดได้เลย จากตัวนี้ก็ไปเสียบนี่ยาวนะครับยาวประมาณเกือบ2 เมตรนะครับนี่ครับ ท่อนี้มันก็50 เซน60 เซนนะครับตัวนี้นะของเก่านะครับ จากตัวของมันก็ประมาณ150 เซน เอาไปเสียบน่าจะได้นะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับที่เรา apply ครับ ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ ให้มันยาวๆแบบนี้นะครับผมว่านะเวลาเก็บไว้นะ ให้มันยาวนี้แต่ข้างในมันก็ ขดนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ขดก็ ให้มันขดอยู่ดังนั้นครับ ถ้ามันขาดเราก็ต่อได้นะครับใช้ของพวกนี้ต้องระมัดระวังครับเพราะว่า รุนแรงไม่ได้ครับเพราะสายมันละเอียดอ่อนครับ แต่ก็ดีแล้วที่เรา ฝึกซ่อมเอาครับเผื่อเรา apply กันนะครับ ซื้อบ้าง apply บ้างครับผสมสารกันไปนะครับ เพื่อความสะดวกของเราเข้าขายพวกนี้เราซื้อมาไม่ใช่ว่ามันจะทนนะครับ ซื้อมาปุ๊บใช้งานสองงานมันขาดด้านในสายมันขาดด้านในก็มีนะครับท่านต้องสำรองไว้เยอะๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ทำสารคดีเกี่ยวกับ โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับการ apply ไมโครโฟนสำหรับใช้กล้อง โทรศัพท์นะครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆครับบ๊ายบาย <laughs>